ต่อมาเรามาดูที่ส่วนการใช้งานภายในนะครับ รวมไปถึงแอปพื้นฐานต่างๆที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง Oppo ตัวนี้ เริ่มจากที่หน้าจอ lock screen เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอล็อก เราสามารถปลดล็อกโดยการปัดนิ้วไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ นี่ครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ widget นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ จัดการได้ถึงเก้าหน้าเลยโดยการกดบวกเพิ่มนะครับ หรือว่าถ้าจะลบทิ้งเราก็ลากทิ้ง ตรงนี้เราสามารถจัดการหน้าจอได้โดยการกดค้างที่หน้านี่ครับ แล้วก็เลือก widget ต่างๆ นี่ครับ ปุ๊บ ใส่อะไรไปก็ใส่ไป นี่ครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็กดค้างแล้วก็ลากทิ้งลงถังไป ปุ๊บ นี่ก็เช่นกัน เราสามารถเอาแอปต่างๆนะครับ มาไว้ที่หน้าจอได้ด้วย อย่างเช่นเราใช้ Facebook บ่อย แล้วก็ลากมาตรงนี้ครับที่หน้าจอ ปุ๊บ Twitter ลากมาให้หมด ถ้ามันเป็นประเภทเดียวกัน เราจะรวมกลุ่มกันก็ค้างแล้วลากเข้ามา เนี่ยครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ สามารถตั้งชื่อได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าชื่อโอเคอยู่แล้วก็ การลบก็ค้างแล้วก็ลากทิ้งลงถังนะครับ หรือว่าเราจะลบทั้งหน้าเลยก็ได้ ก็โดยการ กด ปุ๊บ ลบในทั้งหน้าเลย นี่ครับ ก็เรียบร้อย ส่วนการใช้งานก็ค่อนข้างไหลลื่นดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android สองจุดสามจุดหก Gingerbread อยู่นะครับผม แต่ว่าในอนาคตสามารถอัพเป็น Android สี่จุดศูนย์ Ice Cream Sandwich ได้นะครับ ทาง Oppo บอกไว้แล้ว อันนี้เป็น notification bar นะครับ ก็จะเป็นแจ้งเตือนต่างๆ โทรเข้า โทรออก สายโทรเข้า message อะไรพวกนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ลัดนะครับ ปิด Wi-Fi เปิดปิดบลูทูธอะไรเงี้ยครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว นี่ครับ หน้าจอการใช้งานภายในนะครับ ไอคอนต่างๆ ดูก็ค่อนข้างคล้าย iOS เหมือนกัน การใช้งานโดยรวมไหลลื่นดีครับ แอปพื้นฐานก็แอปหลักนี่ครับ การโทรเลย นี่เป็นหน้าจอ มีข้อมูลการโทร มีรายชื่อ อะไรต่างๆนี่ครับ ตัวนี้ทาง Oppo บอกว่ามาพร้อมกับ Dual Antenna นะครับ หรือเสาสัญญาณสองตัว ทำให้การใช้งานการโทรแบบไม่มีการขึ้นลดขึ้นหดอะไรพวกนี้ ถือว่าโอเคครับ ลองโทรดูแล้วก็เสียงดีใช้ได้ ทางฝั่งนี้นะครับ จะเป็น Message ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Home นะครับ หรือปุ่มแอปเข้ามา นี่เป็นปุ่มไฟนะครับ พวกเมนูต่างๆ เราสามารถเลือกกดเข้าไปเพื่อค้นหาอะไรอย่างเงี้ยได้ อ่าสำหรับแอปพื้นฐานก็จะมีพวกรายชื่อนะครับ ข้อความปฏิทิน นาฬิกา สภาพอากาศ อะไรอย่างเงี้ยครับ สภาพอากาศนี่ต่อเน็ตแล้วก็จะมีบอกนะครับ อันนี้เป็นโน้ต เป็นแอปหลักที่น่าสนใจทีเดียว ไปสามารถจดบันทึก ข้อความอะไรต่างๆกันลืมนะครับ โดยสามารถเพิ่มรูปภาพไปในโน้ตได้ด้วย นี่ลองดู นะครับ แล้วก็พิมพ์ หรือว่าจะใช้เขียนเอาวาดเอาตามความถนัดนะครับ นี่ครับก็มีให้เลือกหัวปากกาเลือกสี โอเคครับ เมื่อเราเซฟปุ๊บก็จะไปรวมอยู่ในโน้ตของเราต่างๆ ใช้งานได้โอเคเลยฮะ ต่อมาก็เป็นอีเมลนะครับ ในส่วนของกล้องตัวนี้กล้องของ Oppo ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ ด้วยความละเอียด แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ X M R นะครับ ขนาดเลนส์ก็ f สองจุดสี่ ก็ทำให้ถ่ายรูปออกมาได้ดีมาก แต่เดี๋ยวเราจะดูใน part ถัดไปแล้วกัน ผมได้ทดลองไว้แล้ว แล้วก็ รูปถ่ายครับ แกลเลอรี่นั่นเองนะครับ แยกเป็นส่วนๆว่าจากกล้องหรือจาก screenshot อ่าอีกอย่างนึงครับ ผมลืมบอกการถ่ายแคปรูปหน้าจอนะครับ เราสามารถ แคปได้โดยการกดปุ่มเมนูค้าง มันก็จะแคปหน้าจอไว้ให้ นะครับ ถัดมาก็ในส่วนของเพลง เพลงตรงนี้ก็เราลองมาทดสอบลำโพงกันไปในตัว ถือว่าเสียงค่อนข้างดังแล้วก็โอเคนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดสุด เดี๋ยวลองเปิดสุดแล้วฟังดูสักพัก
Nine was time
ครับลำโพงที่ออกมาจากด้านหลัง
get mine, and she was looking fine. She talked and she told me she loved.
โอเคครับ ต่อมาก็วิดีโอ วิดีโอตรงนี้ ลอง test กับไฟล์ เอ็ม พี สี่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ยังมีอาการกระตุกกระตุกอยู่นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงหน่อยมันดังเกิน นี่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ไม่ไหลลื่นเท่าไหร่ แต่ว่า ลองกับไฟล์ เอ วี ไอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เรื่อง Toy Story ครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างไหลลื่นดี อันนี้แบตจะหมด
ต้องช่วยเรา นายก็รู้ว่าที่นี่เป็น
เนี่ยครับ ถือว่าโอเคเลยฮะ ก็ไม่แน่ใจว่ากับไฟล์นามสกุลอื่นอย่าง เอ็ม เค วี หรืออะไร ในแบบ Full เอช ดี จะดูได้หรือไม่ เดี๋ยวผมลองทดสอบแล้วลงเว็บให้ดูอีกทีครับ อันนี้ไฟล์มันกระทันหัน ต่อมาก็ เบราว์เซอร์ครับ เบราว์เซอร์นี้ต้องบอกว่าใช้งานได้ค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับ ในการโหลดหน้าเว็บต่างๆ การซูมอะไรค่อนข้าง smooth ดี นี่ครับ แล้วก็มี นี่ครับ การตั้งค่าต่างๆ สามารถเพิ่ม bookmark search อะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นตั้งค่าหน้าเบราว์เซอร์ครับ ก็ตั้งตามความถนัดตามการใช้งานของตัวเองเลย ตรงนี้ก็รองรับ Adobe Flash Player นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด Soccer Zap ก็โหลดหน้าเว็บได้ รวดเร็วดีนะ การหมุนการ หมุนหน้าจอนี่ถือว่าเยี่ยมมากเลย ตรงนี้ที่เป็นแฟลชเราสามารถกด เพื่อให้มันนี่ได้ เปิด ก็ เร็วมากฮะ ซูมเข้าซูมออก พลิกหน้าจอ ซูมอะไร สบายสบายฮะ ถือว่าเบราว์เซอร์ทำมาได้เยี่ยมมากเลยฮะ ต่อมาก็มีวิทยุ เอฟ เอ็ม อันนี้ถ้าเราเสียบหูฟังก็ถึงจะสามารถใช้ได้นะฮะ การจัดการไฟล์ ก็สามารถจัดการไฟล์ได้ครับ โยกย้าย Copy Delete อะไรได้ในนี้หมดเลย ง่ายดี Setting นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าตัวเครื่องต่างๆ เปิด Wi-Fi Bluetooth ปรับเสียงเรียกเข้าเสียงปุ่มกดอะไรเงี้ยครับ จอแสดงผลก็สามารถ ปรับความสว่างได้ด้วย ถ้ามันสว่างเกินไปอะไรอย่างงี้ หรือตั้งออโต้อะไรก็ได้ฮะ นี่ฮะ ก็โอเค ถัดมานะครับ ก็จะมาดูในส่วนของ Wi-Fi Hotspot Oppo ตัวนี้สามารถทำเป็น Wi-Fi Hotspot เพื่อแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับอุปกรณ์อื่นๆของเราได้ด้วย ก็เป็น YouTube นี่ครับ หน้าจอ หน้าจอ interface ของ YouTube นะครับ สามารถ search ได้ นี่ครับ โอเค ต่อมาก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ควรจะมีติดเครื่องไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งานเอกสารก็คือ Quick Office อันนี้มันมากับตัวเครื่องเลยนะฮะ สามารถแก้ไฟล์เอกสารอย่าง Word Excel หรือ PowerPoint ได้ หรือสามารถสร้างได้เลย นี่ครับ อาจจะใช้งานได้ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถแก้ไขได้ ถือว่ามีไว้ก็อุ่นใจครับ โอเคครับ ต่อมาก็ ในส่วนของ Oppo Find ทรี ตัวนี้นะครับ จะมีแอป Social Network ต่างๆ ติดเครื่องมาให้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Messenger หรือ Skype นะครับ ก็ไม่ต้องไปโหลดเพิ่มเลย นะครับ หรือถ้าใครต้องการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมก็มี Play Store มาให้นะครับ ไว้สำหรับโหลดได้เลย แค่ Sign in ด้วย Gmail ของเราครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ก็มีเครื่องมือ เครื่องมือต่างๆ อย่างเครื่องคิดเลข บันทึกเสียงอะไรเงี้ยครับ เข็มทิศ หรือไฟฉายก็มีมาให้ครับ ไฟฉายก็จะเป็นอย่างนี้ เปิดปั๊บ ก็เปิดแฟลชด้านหลังนั่นเอง ไม่มีอะไรมาก ถัดมานะครับ อันนี้ก็มีไอคอนอัปเดตระบบออกมาให้เองเลย ก็เวลามีอัปเดตอะไรเราสามารถเข้ามาตรงนี้แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็อัปเดตผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือทาง Over the Air ครับผม โอ ที เอ การนำทาง Oppo ตัวนี้มี จี พี เอส ในตัวด้วยนะครับ สามารถ นำทางเราได้ด้วย การค้นหาดาวเทียมก็ค่อนข้างรวดเร็วใช้ได้เลย นี่ครับ นะพูดไปหยกๆโหลดซะงั้น เพราะมีอัปเดตอะไรพวกนี้อยู่ครับเมื่อกี้ นี่ครับสามารถเลือกได้ว่าจะขับรถนั่งรถประจำทางเดินอะไรอย่างนี้ ตามพวกโปรแกรม Navigation ปกติครับ ต่อมาก็อันสุดท้ายก็ต้องขอทดสอบเกมหน่อยแล้วกันครับ โดยผมจะลอง ไม่มีเกมพวกกราฟิกหนักๆเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันโหลดไม่ได้ไม่รู้เป็นไร ก็ลอง Fruit Ninja นี่แล้วกัน เปิดเสียงด้วย ปุ๊บ ก็ การตอบสนองต่อการทัชสกรีนก็โอเคนะครับ ใช้สามนิ้วสี่นิ้วก็ว่าได้หมด เนี่ยฮะ โอเค ก็ออกมานะครับ ก็สำหรับการใช้งานโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย พวกแอปพลิเคชันต่างๆ หรือหน้าจอ ยู ไอ เนี่ยครับ ใช้งานได้ไหลลื่น ด้วยความเร็วของ ซี พี ยู แบบ Dual Core หนึ่งจุดห้า กิก ก็ทำให้เข้าแอปเข้าอะไรรวดเร็วจริงๆฮะ ดีไซน์ตัวเครื่องก็ อาจจะแบบ ดูแปลกๆที่ฝาหลังแต่โดยรวมโอเคอะฮะ สำหรับ สมาร์ทโฟน Android ที่สเปคแรงขนาดนี้แต่ราคาอยู่ในระดับหมื่นต้นๆ ก็นับว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ เท่าที่ใช้มาก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย เยี่ยมครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วครับ